วิเคราะห์บอล by เบนเทนล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การ preview วิเคราะห์ฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันอังคารที่ 14 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ ต้อนรับเข้าสู่เทศกาล Valentine's Day นะครับ กับเบนเทน Channel วันนี้ยังคงมีฟุตบอล 3 คู่มาให้ลุ้นกันนะครับ คู่แรกไปเริ่มกันที่เดอะแชมเปี้ยนชิพครับเบอร์ลี่จะพบกับวัตฟอร์ดเอซีมิลานครับพบกับสเปอร์แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับพบกับบาเยิร์นมิวนิกก็ต้องบอกว่าวันนี้ถือว่าเป็นโปรแกรมของ UCL นะครับกลับมาฟาดแข่งกันในเดือนกุมภาพันธ์ เมื่อวานนี้นะครับใครที่ตามอินเตอร์แล้วก็เอเวอร์ตันรวมไปถึงเอสปันยอนหลับ 3 ตัวนะครับกราบขออภัยด้วยเรียกได้ว่าผิดทุกคู่ วันนี้มานะครับเป็นงานแก้ต้องบอกว่าถ้าไม่แก้ตัวก็ต้องแก้ผ้ากันแล้วอ่ะฮะมาดูที่คู่แรกครับเบอร์ลี่เจอกับวัตฟอร์ดครับ สถิติคู่นี้ครับเจอกัน 3 เกมหลังสุดต้องบอกว่าสูสีนะครับในแชมเปี้ยนชิพเกมแรกเป็นวัตฟอร์ดครับเปิดบ้านชนะเบอร์ลี่ไปก่อน 1-0 เคยเจอกันในพรีเมียร์ลีกนะครับฤดูกาล 2021 นะครับ 2022 เนี่ยเกมแรกครับเบอร์ลี่นะฮะเสมอวัตฟอร์ดในบ้าน 0-0 ครับเกมที่ 2 เบอร์ลี่ชนะไป 2-1 มาดูผลงาน 6 เกมหลังครับในฝั่งของผู้มาเยือนต้องบอกว่าผลงานแย่มากๆครับพวกเขาแพ้ถึง 2 เกมเสมอ 3 และชนะแค่เกมเดียวนัดล่าสุดครับวัตฟอร์ดเปิดบ้านเนี่ยเสมอแบล็กเบิร์น 1-1 นะครับแล้วก็บุกไปแบ่งแต้มกับเรดดิ้ง 2-2 ครับก่อนที่จะบุกไปแพ้มิดเดิลสโบร 2-0 เสมอกับรอตเทอร์แฮม 1-1 ครับแล้วก็เปิดบ้านชนะแบล็กพูล 2-0 ก่อนที่พวกเขาจะบุกไปแพ้เรดดิ้งใน FA ครับ 2-0 ครับ ในฝั่งของเจ้าบ้านครับเบอร์ลี่ 6 เกมหลังพวกเขาชนะ 5 เกมครับแล้วก็เสมอ 1 นัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มเปสตันนอร์ทเอนไป 3-0 นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้เปิดบ้านชนะ อิปสวิชทาวน์นะครับในเอฟเอคัพ 2-1 บุกไปถล่มนอริช 3-0 ครับเสมอกับอิปสวิชในเกมเยือน 0-0 แล้วก็ชนะเวสต์บรอมวิชในบ้าน 2-1 ครับ แล้วก็อีกนัดหนึ่งครับพวกเขาเปิดบ้านเฉือนโคเวนที่ 1-0 มาว่ากันที่อันดับในตารางตอนนี้ครับเบอร์ลี่พวกเขาเป็นจ่าฝูงนะครับ30 เกมชนะ 20 เสมอ 8 แพ้ 2 ยิงได้ 61 เสีย 26 ก็ตอนนี้บอกว่ามีคะแนนนำนะครับทั้งเชฟฟิลด์แล้วก็เดอะโบโรอยู่ถึง 7 แต้มแล้วก็ถึง 17 คะแนนนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้คือถ้าเบอร์ลี่เก็บชัยชนะต่อไปเรื่อยโอกาสที่จะเลื่อนชั้นนะครับกลับขึ้นสู่ลีกสูงสุดก็ถือว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงวัตฟอร์ดตอนนี้นะครับคะแนน 46 แต้มจาก 31 เกมนะครับ12 ชนะ 12 เสมอ 10 แพ้ 9 ก็ต้องบอกว่าตอนนี้วัตฟอร์ดเนี่ยอยู่ในกลุ่มนะครับที่ต้องบอกว่าลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟทั้ง มิลวอลลูตันแล้วก็เดอะโบโรโดยที่มีซันเดอร์แลนด์แบ็กเบิร์นแล้วก็เวสต์บรอมวิชรวมถึงนอริชเนี่ยนะครับเป็นทีมที่คอยสอดแทรกเรียกได้ว่าการลุ้นเลื่อนชั้นปีนี้ของเดอะแชมเปี้ยนชิพเข้มข้นมากๆครับ มาดูกันที่เรื่องของราคานะครับล่าสุด rate เปิดออกมาแล้วต้องบอกว่าน่าสนใจครับเขาบอกว่าอัตราชนะของเบอร์ลี่อยู่ที่ 1.67% นะครับแทง 1,000 ได้ 670 บาท ในฝั่งของวัตฟอร์ดครับถ้าวันนี้ชนะนะครับจะได้ 5,000 บาทรวมทุน โอกาสชนะ 20% ครับเรียกได้ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยทีเดียวครับเลือกเล่นได้ระหว่างครึ่งควบลูกนะครับกับ 1 ลูกลบ10สำหรับวันนี้นะครับคู่นี้รายชื่อยังไม่อัปเดตแต่ถ้าดูจากผลงานการเล่นฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ามีโอกาสครับที่เบอร์ลี่จะเปิดบ้านเบียดชนะนะครับใช้คำว่าเบียดชนะเพราะผมมองว่าวันนี้วัตฟอร์ดเองก็น่าจะมาสู้แบบหลังพิงฝาคือคงจะไม่ปล่อยให้เจ้าบ้านเบอร์ลี่ยำอยู่ฝั่งเดียวนะครับเพราะว่าสถิติก็ชัดเจนนะครับว่าคู่นี้เจอกันยังไงสูสีตลอดแต่ว่าที่ต้องเลือกเอ็นเอียงมาทางเจ้าบ้านเพราะผมคิดว่าวันนี้นะครับถ้าเบอร์ลี่ชนะอีกนะครับพวกเขาจะมีคะแนนนำ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด10 แต้มและนี่คือโอกาสสำคัญยังไงก็ขอเลือกฟันธงมาที่เบอร์ลี่ขยี้คาบ้านครับไปต่อกันที่คู่ที่ 2 เลยนะครับสำหรับลีก ยูฟาแชมเปี้ยนลีกขอไปครับปารีสครับจะเจอศึกหนักด้วยการต้อนรับมือกันมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเจอกัน 3 เกมหลังในถ้วยเนี้ยนะครับก็ต้องบอกว่า น่าสนใจนะครับบาเยิร์นมิวนิกชนะ 2 ปารีสชนะ 1 เกมล่าสุดนะครับที่เจอกันเนี่ยปารีสนะครับชนะเกมแรกก่อนเลยครับในเกมเยือน3-2 เล่นในบ้านนะครับแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิก 1-0 แต่ว่าเข้ารอบด้วยผลรวมต่างประตูที่ดีกว่านะครับเจอกันในฤดูกาล 2020 นะครับบาเยิร์นมิวนิกก็เคยบุกมาชนะที่นี่1-0 และเกมที่2นะครับที่จะกลับไปเล่นที่บ้านของบาเยิร์นเนี่ยจะไปเตะวันที่ 9 มีนาคมเดือนหน้าครับเรียกได้ว่าตลอดระยะเวลา 2 เดือนนี้แชมเปี้ยนลีกจะกลับมาหวดกันแบบเต็มข้อล่อเต็มแข้งส่วนผลงาน 6 เกมหลังครับ ในฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับพวกเขาชนะ 3 แล้วก็เสมอ3นัดล่าสุดครับบาเยิร์นเปิดบ้านถล่มโบคุมไป 3-0 บุกไปถล่มวบวก 4-2 ครับบุกไปถล่มไมล์ในเดฟเบโพคาน 4-0 เสมอกับแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ 1-1 เสมอกับโคโล 1-1 แล้วก็เสมอกับไลซิก 1-1 ในฝั่งของปารีสนะครับการหายไปของคีลิอัน เอ็มบัปเป้ส่งผลอย่างมากครับ2เกมหลังพวกเขาแพ้เลยครับทั้งฟุตบอลลีกฟุตบอลถ้วยนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้โมนาโก3-1 ครับแล้วก็เล่นเกมเยือนแพ้มาร์เซยนะครับในศึกฟุตบอลเฟรนช์คัพก่อนที่พวกเขาจะชนะตูลูส 2-1 นะครับบุกไปถล่มมงปริเย่ 3-1 และก็เสมอกับแรงในบ้าน 1-1 ก่อนที่จะเอาชนะนะครับ US เปเดอร์คาเซล 7-0 ครับ มาดูกันที่เรื่องของ missing player นะครับในฝั่งของคริสโตเฟอร์นะครับเกเทอร์วันนี้จะลุ้นเช็คฟิตเอ็มบัปเบ้แต่ผมมั่นใจว่าคงไม่เสี่ยงลงมานะครับส่วนนอร์ดี้มูเกเล่แล้วก็เรนาโตซานเชส มีปัญหาการบาดเจ็บครับเลโอเนลเมสซี่ก็มีปัญหาการบาดเจ็บในฝั่งของจูเลียน นาเกลแมนนะครับจะไม่มีลูคัสเฮอร์นันเดสมานูเอลนอยเออร์นะครับแล้วก็นุซ่านะครับมาซารูอีกคนหนึ่งคือซาดิโอมาเน่เรียกได้ว่านักเตะรายหลักของทั้งสองทีมเนี่ยทั้งมาเน่บับเบ้หายไปทั้งสองคนเลยครับ มาดูกันที่เรื่องของ line up แล้วก็แผนการเล่นครับ ในฝั่งของปารีสวันนี้มาในระบบ 3-4-1-2 ครับ ผู้รักษาประตูนะครับเป็น ดอนนารุม่าเซนเตอร์ฮาล์ฟมีมาควินยอสเซอร์จิโอรามอสแล้วก็ดาเนโรเปเรล่าครับ คู่กลางเป็นมาโกเวลตินะครับยิงคู่กับฟาเบียนหลุยแบ็กซ้ายนะครับเป็นนูโน่เมนเดสทางขวาเป็นอาคราฟฮาคิมี่ตรงกลางมีวิทินยานะครับคู่หน้าเป็นเนม่าเล่นร่วมกับริโอเนเมสซี่ครับในฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกครับมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นยานซอมเมอร์เซนเตอร์ฮาล์ฟมีนะครับไดโยอุปาเมคาโนยืนคู่กับมาทิเจลิก ทางซ้ายเป็นอัลฟองโซเดวีนะครับทางขวาเป็นชาวคาเซโล คู่กลางเป็นโจโชคิมิดครับเล่นร่วมกับลีออนกอเลสกาหน้าต่ำหรือว่าฟิโตลุกเนี่ยเป็นจาเมลมูไซล่าครับปีกขวาเป็นเซกานาบี้ทางซ้ายมีคิงลี่โคมอง และหน้าเป้าเป็นโทมัสมุลเลอร์ต้องบอกว่าวันนี้แม้ว่าจะไม่มีซาดิโอมาเน่แต่นักเตะตัวหลักๆของบาเยิร์นมิวนิกก็ยังคงอยู่กันครบนะครับมาถึงเรื่องตำแหน่งต่อตำแหน่งครับฟอร์มของยานซอมเมอร์ในรายการนี้ยังไม่เห็นนะครับก็เลยมองว่าดอนนารุม่าได้เปรียบในเรื่องของความมั่นใจนะครับแล้วก็ชั่วโมงบิน ส่วนแนวรับ 4 คนต้องบอกว่า ลูกทีมของจูเลียน ไนเกลแมนถือว่าแข็งแกร่งครับคู่เซนเตอร์ได้เดริกนะครับวันนี้เล่นร่วมกับอุปาเมคาโนส่วนทางขวาเนี่ยเป็นตัวที่ยืมมาจากซิตี้ครับชาวคาเซโลผลงานถือว่าดีตั้งแต่เกมแรกนะครับได้แอสซิสต์ไปส่วนในฝั่งของอัลฟาเดวิดผลงานถือว่าน่าสนใจครับแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นงานหนักสำหรับเกมริมเส้นแน่นอนในฝั่งของปารีสนะครับ ฮาคิมี่กับนูโน่เมนเดสผลงานดีครับไม่ได้แย่แต่ผมกำลังกังวลในเรื่องของความมั่นใจนะครับแล้วก็เรื่องของความสดว่าจะสู้กับไบเยิร์นมิวนิกได้ดีแค่ไหน ส่วนแนวรับ 3 คนอย่างเรียโรปาเรล่านะครับมาควินยอสเซอร์จิโอรามอสผมมองว่าวันนี้ดูแข็งแกร่งกว่าทั้งอูปาเมคาโนแล้วก็มาชิเดลิกนะครับในส่วนของในเรื่องของเขาเรียกว่า ประสบการณ์นะครับแล้วก็เรียกได้ว่าความกดดันต่างๆเนี่ยทีมใหญ่ๆอย่าง <coughs> นักเตะเก่าๆของปารีสเนี่ยนะครับน่าจะมีประสบการณ์แล้วก็ช่วยทีมได้เยอะ ส่วนคู่กลางครับโจโชคิมิดกับลีออนกอเลสกาวันนี้จะได้ดวลกับมาโกเวลสตินะครับและก็ฟาเบียนหลุยรวมถึงวิญญาไม่ใช่งานง่ายนะครับแต่จุดเด่นของไบเยิร์นมิวนิกวันนี้ให้จับตาดูไปที่โจโชคิมิดนะครับกับจาเมลมูไซล่าที่บอกว่าเล่นคู่กันไทยเนี่ยถือว่าผลงานทำได้ดีครับเหมือนกันเลยครับวันนี้คู่กลางของปารีสแซงต์แชร์กแมงครับวาทินยากับมาโกเวลติก็ผลงานถือว่าน่ากลัวครับเกมตรงกลางมองว่าสูสีนะครับทีนี้ไปดูเรื่องของเกมรุกกันบ้างครับโทมัสมุลเลอร์ผมยังมองว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองนะครับถ้าเปรียบเทียบกับในส่วนของซาดิโอมาเน่หรือว่า ในส่วนของอดีตกองหน้าอย่างเลวานดอฟสกี้โทมัสมุลเลอร์ถนัดในตำแหน่งของมิดฟิลด์ตัวรุกมากกว่านะครับผมมองว่าหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยมุลเลอร์ทำได้ดีกว่าในการเป็นตัว support เกม ส่วนพอมาได้เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วเนี่ยกลายเป็นว่า ยังทำได้ไม่ดีในสายตาของผมนะครับมุมมองส่วนตัวถ้าเทียบกับในฟอร์มของเนย์ม่าร์แล้วก็เมสซี่แล้วเนี่ยความหลากหลายผมยกให้กับปารีสที่มีมากกว่านะครับ rate ราคาวันนี้นะครับผมมองว่าถือว่าสูสีนะครับ rate ราคาเปิดมาเสมอขาวบาเยิร์นมิวนิกแทงบาเยิร์นมิวนิก 1,000 ได้ 880 แทง ปารีส 1,000 ได้ 2,050 บาทนะครับไม่มีใครต่อรอง มาดูกันที่ความหลากหลายก่อนนะครับในฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยบอล direct บอลจังหวะเดียวเนี่ยต้องบอกว่าทำให้ดีนะครับลูกทีมของจูเลียน นาเกลแมนเล่น speed บอลเนี่ยถ้าเทียบกับปารีสผมมองว่า speed บอลบาเยิร์นมิวนิกเร็วกว่าแต่ทีนี้เร็วแล้วแม่นไหมนะครับถ้าไม่แม่นเนี่ยอย่าลืมว่าจังหวะสวนกลับของปารีสในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าพวกเขาทำได้ดีนะครับขนาดไม่มีเคียน เอ็มบัปเป้ก็ยังยิงคู่แข่งได้เยอะมากๆในลีกส่วนบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เป็นหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่า น่ากลัวเหมือนกันในรายการนี้คือวันนี้รักพี่เสียดายน้องแต่ถ้าต้องเลือกเลยนะครับเกมใหญ่ๆแบบนี้มันมีโอกาสที่คู่นี้จะจบเสมอกันสูงและถ้าจะเลือกเทคนิคหรือว่าความแพรวๆความหลากหลายจากลูกเตะกินเปล่านะครับจากจังหวะฟรีคิกหรือว่าบอลที่มันกำลังตึงๆแล้วเนี่ยต้องมีนักเตะที่สามารถพลิกเกมได้เนี่ยผมยังมองว่าในฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันมีแค่ในลายของโชโชคิมมิดนะครับเซอร์กานาบี้ก็ใช้ความเร็วนะครับคิงลี่โคมองก็ต้องบอกว่าถ้าไม่มีเพื่อนป้อนให้มันก็เหนื่อยครับแต่พอมาดูในฝั่งของปารีสมีเนย์ม่าร์กับเมสซี่โอเคแหละว่าฟอร์มการเล่นช่วงหลังอาจจะไม่ได้เปรี้ยงป้างมากสักเท่าไหร่แต่จังหวะสำคัญเนี่ยนะครับจังหวะเปลี่ยนเกมเนี่ยเรียกได้ว่าเมสซี่ทำได้ตลอดนะครับส่วนในฝั่งของเนย์ม่าร์ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่แนวรับของคู่แข่งเนี่ยต้องกลัวครับวันนี้ฟอร์มของปารีส2เกมหลังอาจจะไม่ดีก็จริงนะครับแต่พอเป็นฟุตบอลถ้วยหรือว่าบอลลีกผมมองเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมมองว่าวันนี้พวกเขาเองก็น่าจะสู้กับบาเยิร์นมิวนิกเต็มที่ในบ้านยังไงก็ต้องเอาชนะไว้ก่อนนะครับส่วนบาเยิร์นมิวนิกวันนี้ไม่รู้ว่าจูเลียน นาเกลแมนนะครับจะเล่นรับแล้วโต้เร็วๆใช้ชาวคาเซโลกับอัลฟองโซเดวิสหรือเปล่าก็อาจจะมีภาพนั้นให้เห็นนะครับเพราะว่าหลังๆที่ผ่านมาบาเยิร์นมิวนิกไล่ยิงคู่แข่งเป็นกอบเป็นกำอาจจะมีช่วงก่อนหน้านี้นะครับเดือนมกราคมที่สะดุดไปบ้างก็ตามนะครับแต่ผลงานโดยรวมก็ยังโอเคแต่ผมไม่คิดว่าบาเยิร์นมิวนิกจะบุกมาชนะได้นะครับเต็มที่คงได้แค่เสมอแต่ถ้าจะมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเบียดชนะวันนี้ขอฟันธงครับปารีสในบ้านถือว่าดูดีกว่าครับ ไปต่อกันที่คู่ที่2นะครับของแชมเปี้ยนลีกเอซีมิลานครับวันนี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์สถิติที่เจอกันนะครับ3เกมหลังสุดต้องบอกว่าสกอร์ต่ำแต่ว่าเป็นสเปอร์เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับเจอกันในปีล่าสุดนะครับ2018ศึกฟุตบอลอินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนคัพนะครับ เตะสนามกลางสเปอร์เนี่ยเปิดบ้านขอไปครับสเปอร์ชนะ 1-0 ส่วนในอูดิครับนะครับในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็เป็นสเปอร์ชนะไป 2-0 ครับเคยเจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับปี 2011 เสมอกัน0-0 ครับ มาดูกันที่ ผลงาน 6 เกมหลังครับในฝั่งของเจ้าบ้านฟอร์มห่วยมากๆนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเอซีมิลาน 6 เกมหลังพวกเขาชนะเกมเดียวครับเสมอ 1 แพ้ 4 นัดล่าสุดครับมิลานเปิดบ้านชนะโตริโน่ 1-0 ครับก่อนหน้านี้บุกไปแพ้อินเตอร์ 1-0 เล่นในบ้านแพ้ซัสซูโล 2-5 ครับบุกไปแพ้ลาซิโอ 4-0 เล่นในบ้านแพ้อินเตอร์ 0-3 แล้วก็เสมอกับเลเช่ในบ้าน 2-2 ในฝั่งของสเปอร์นะครับผลงานกลางๆเลยครับไม่แย่แล้วก็ไม่ได้ดีครับ 6 เกมหลังพวกเขาแพ้ 3 ชนะ 3 ครับนัดล่าสุดเนี่ยบุกไปโดนเลสเตอร์ถล่ม 4-1 นะครับแล้วก็ เล่นในบ้านชนะซิตี้ 1-0 ครับบุกไปถล่มไบรตัน 3-0 ครับบุกไปเฉือนฟูแล่ม 1-0 บุกไปแพ้ซิตี้ 4-2 นะครับแล้วก็เล่นในบ้านแพ้อาร์เซนอล 0-2 ก็ต้องบอกว่าผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับทั้ง 2 ทีม มาดูกันที่เรื่องของ line up นะครับ Missing Player วันนี้อันโตนิโอคอนเต้จะไม่มีโรดิโก้เบนทาคูนะครับบิซูมาและก็พีไออิมิลฮอยเบียสนะครับติดโทษแบนฮุโกยอริสมีปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ไลอันเซชยองก็มีปัญหาการบาดเจ็บในฝั่งของสเตฟานโนฟิโอรีครับจะไม่มีนะครับไมแม็กซ์นันอเล็กซานโดฟิออเรนซีสลาตันอิบราฮิโมวิกแล้วก็เซอร์จิโอเดสนะครับส่วนในลายของโทโมริแล้วก็อิสมาเอลเบนนาคูเนี่ยก็อิสมาเอลเบนาเซอร์นะครับลุ้นเช็คฟิตทั้ง 2 ตำแหน่ง เรื่องของแผนการเล่นครับในฝั่งของเจ้าบ้านเอซีมิลานวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นอันโตนิโอนะครับมิลันเต้เซนเตอร์ฮาร์ฟมิซิมองเคียนะครับยินคู่กับปีแอร์คาลูลูครับแบ็กซ้ายเป็นเตโยเฮอร์นันเดสแบ็กขวาเป็นดาวิเดนะครับคาราเบียคู่กลางเป็นซานโนโตรีครับยินคู่กับบราสคูนิกแล้วก็มิดฟิลด์ครับเป็นบาฮิมดีอาร์ตปีกซ้ายราฟาเอลเรโอครับปีกขวาอเล็กซิสเซเลเมเกอร์และกองหน้าตัวเป้าเป็นชิดูในฝั่งของสเปอร์ครับ วันนี้มาระบบ 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นเฟเซอร์ฟอสเตอร์ครับเซนเตอร์ฮาล์ฟคริสเตียโรเมโรยิงคู่กับไดเออร์และก็เบนเดวิดคู่กลางครับเป็นเปสมาเทอร์ซายิงคู่กับโอลิเวอร์สคิปแล้วก็แบ็คทางขวานะครับเป็นเอมสันรอยัลทางซ้ายเป็นอีวานเปเรซิกสามลูกครับเหมือนเดิมแฮร์รี่เคนครับเล่นเป็นหน้าตรงกลางครับทางซ้ายเป็นซอนฮึงมินทางขวาเป็นเดยานคูรูเซฟสกี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้ line up ในฝั่งของสเปอร์เนี่ยดูเป็นรองนะครับทั้งไม่มีฮอยเบียสนะครับไม่มีฮูโกยอริสที่หายไปส่งผลแน่นอนครับในเรื่องของความมั่นใจของเกมของแผงรับแล้วก็เกมตรงกลางที่ต้องบอกว่าพอขาดฮอยเบียไปแล้วเนี่ย ตัวรุกเด่นๆตัวเชื่อมเกมเนี่ยกลายเป็นว่าจะต้องพึ่งนะครับในรายของเปเป้นะครับมาตาซาส่วนในฝั่งของมิลานเนี่ยตำแหน่งหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคือในรายของราสคูนิกนะครับที่ผลงาน drop ลงไปกลายเป็นว่าซานโนโตรีนะครับจะขึ้นมาเป็นเดอะแบกแล้วก็คุมจังหวะในวันนี้เล่นร่วมกับบราฮิมดีอาร์ตเซนเตอร์ฮาฟ2คนยังคงแข็งแกร่งครับทั้งซีมองเคียและก็ปีแอร์คารูลูแบ็กซ้ายขวาผลงานดีมากนะครับในเกมที่เพิ่งเฉือนโตริโน่ไป 1-0 ทั้งเตโยเฮอร์นันเดสและก็ดาวิดคาราเบียส่วนแนวรุกอีก2คนอย่างราฟาเอลเรโอนะครับแล้วก็อเล็กซิส อเล็กซิสเลเมเกอร์ต้องบอกว่าเล่นดีนะครับถือว่าสอบผ่านผมเชื่อว่าวันนี้ในบ้านของมิลานเนี่ยน่าจะสู้กับสเปอร์ได้อย่างสนุกครับฝั่งสเปอร์เกมตรงกลางดูอ่อนลงไปทันทีนะครับส่วนแนวรับเบนเดวิสกับไดเออร์ต้องประกบชิลูแล้วก็สเลเมเกอร์รวมถึงคริสโรเมโรที่ต้องประกบราฟาเอลเลโอเจองานยากแน่ๆครับริมเส้นสองฝั่งยังพอถูถ่ายได้ครับ อีวานเปเรซิกกับเอเมอร์สันรอยัลเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับผมมองว่าถ้าวันนี้นะครับคอนเต้ไม่พะวงเรื่องเกมรับเนี่ย ตัวเลือกในจังหวะเกมรุกเนี่ยมันยังพอให้ได้สู้กับ มิลานได้อย่างสนุกเพราะว่าแนวรุก3คนเนี่ยนะครับทั้งเดยาน คูลูเซฟสกี้ซอนฮึงมินแฮร์รี่เคนถือว่า3คนนี้ฟอร์มดีจัดๆนะครับแต่ก็ต้องดูว่าเกมตรงกลางจะเล่นร่วมกับพวกเขาได้ดีแค่ไหนครับการประสานงานบันสำคัญมากๆในเรื่องของเกมรุกแล้วผมมองว่าวันนี้เกมตรงกลางของสเปอร์เป็นรองเมื่อเทียบกับในฝั่งของมิลานแล้วนะครับเรทราคาที่เปิดมานะครับเดี๋ยวผมขอเช็คสักครู่หนึ่งเนื่องจากว่ามันยังไม่นิ่งเลยนะครับอันนี้คือขนาดทำคลิป delay แล้วนะครับราคาก็ยังไหลไม่พักส่วน เรื่องของความหลากหลายนะครับไปดูนิดนึงแล้วกันในฝั่งของมิลานเนี่ย บอลต้องบอกว่า บอลจังหวะเดียวหรือว่าบอล killer pass เนี่ยในฝั่งของซานโนโตนาลี่ทำได้ดีนะครับต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆแล้วก็ในเรื่องของลูก set piece จังหวะเตะมุมฟรีคิกต่างๆเนี่ยเป้าหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่ชิลูครับและชิลูเจอกับไดเออร์เจอกับเบเนวิทที่รูปร่างต้องบอกว่าชิลูได้เปรียบกว่านะครับแล้วมีบาฮิมดิอาร์ตเป็นตัวจบสกอร์บริเวณหน้ากรอบเขตโทษอีกดังนั้นผมมองว่าเกมวันนี้นะครับสเปอร์ที่สภาพไม่สมบูรณ์ทั้งผู้รักษาประตูเอ่ยนะครับทั้งแดนกลางเอ่ยมันจะส่งผลอย่างมากนะครับกับเกมใหญ่ๆแบบนี้โอเคว่าคอนเต้อาจจะสั่งทุกทีมมาแพ็กเกมรับนะครับและรอโต้กลับแต่อย่าลืมว่าถ้าไม่มีคนทำเกมตรงกลางเนี่ยมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเลยราคาล่าสุดเปิดมานะครับเอซีมิลานต่ออยู่ที่ปป-10ผมมองว่าวันนี้ไม่เสียหายนะครับยอมเสียครึ่งแล้วกันถ้ามิลานมันจะเปิดบ้านแล้วไม่สามารถเอาชนะสเปอร์ได้ในเกมแรกเพราะว่าเกมหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่านักเตะสเปอร์กลับมาครบเล่นในบ้าน แชมเปี้ยนลีกคอนเต้เน้นสุดๆนะครับแต่วันนี้มาเจอกับมิลานเนี่ยผมคิดว่าแท็กติกส่วนใหญ่ส่วนตัวเนี่ย คอนเต้น่าจะเน้นผลแล้วนะครับคือเอาแค่เสมอแล้วก็ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็เล่น play safe นะครับรับแล้วโต้ส่วนทางของฟิโอลี่เนี่ยวันนี้ได้เปรียบแทบจะทุกอย่างเลยครับตัวผู้เล่น ฟอร์มการเล่นแล้วก็รวมไปถึงนะครับเสียงเชียร์ในบ้านโอเคว่าเกมล่าสุดเนี่ยมิลานทำได้ดีนะครับแม้ว่าอีก5เกมที่ผ่านมามันจะไม่ดีก็ตามแต่ในฝั่งของสเปอร์ผมมองว่าวันนี้ พวกเขาน่าจะต้านยากนะครับเต็มที่มิลานจะเบียดชนะ 2-1 อย่างแย่ครับพวกเขาจะเสมอกับสเปอร์ในบ้านนะครับโอเค3คู่วันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจบลงไปสำหรับความเห็นส่วนตัวนะครับคู่แรกมองว่าเบอร์ลี่นะครับกับ rate ราคาวันนี้ครึ่งควบลูกแล้วก็ลูก-5มีโอกาสที่พวกเขาจะเปิดบ้านเบียดชนะวัตฟอร์ดนะครับคู่ที่2บาเยิร์นมิวนิกนะครับจะไม่ชนะปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วมองว่าปารีสวันนี้มีโอกาสตบบาเยิร์นคาบ้านครับอีกคู่หนึ่งนะครับเอซีมิลานจะเบียดชนะสเปอร์ครับวันนี้ทั้ง3คู่ขอเอียงซ้ายนะครับอยู่ไปที่ ท่านต่อ 2 คู่แล้วก็ลองปารีส1คู่ครับส่วนฟุตบอลเต็ง1คู่ถ้าจะต้องเลือกเชียร์เลยนะครับวันนี้ผมมองว่า เอซีมิลานนะครับยังน่าจะมีภาษีที่ดูดีกว่าฟุตบอลอิตาลีค่อนข้างที่จะเคี่ยวแล้วก็มองว่าวันนี้ครับพวกเขาจะคว่ำสเปอร์แบบสบายตีนเอาละฮะก็ฟันธงกันไปครับเอซีมิลานสำราญใจอีก1วันส่วนอีก2คู่ครับปารีสจี๊ดจ๊าดนะครับแล้วก็เบอร์ลี่ขยี้ยับเนี่ยก็เอาไปใส่สเต็ป3นะครับส่วนบอลเต็งเล่นไปที่มิลานแล้วกันโอเคนะครับ3คู่ฝากเอาไว้ด้วยส่วนคนนะครับที่ดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็กราบขอบพระคุณสำหรับทุกยอดวิวทุกไลค์ทุกแชร์แล้วก็คิดเห็นอย่างไรกับฟุตบอลวันนี้สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจะไปเหมือนเดิมครับขายของกันหน่อยเว็บนี้โปรโคตรดีนะครับสมัคร300รับเพิ่มอีก100บาททำ turnover เพียง1เท่าสำหรับทุกท่านที่เล่นสเต็ปเท่านั้นนะครับย้ำว่า300บวก100เล่นได้แค่ฟุตบอลชุดหรือว่าบอลสเต็ปนะครับใครที่เป็นสายบอลชุดก็สามารถติดต่อมาสมัครได้เลยส่วนกิจกรรมทายผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเราจะเล่นกันวันเสาร์นี้แจก เงินมูลค่า 5,515 บาทแล้วก็ข้อที่3นะครับเข้ากลุ่มไลน์ฟรีตลอดชีพนี่คือกลุ่ม VP ของผมนะครับที่ทำมาแล้ว2ปีแล้วก็ข้อที่4นะครับสามารถแอดเพื่อนมาคุยส่วนตัวถามข้อมูลได้มากกว่านี้แน่นอน 100% นะครับที่สำคัญผมรับประกันเงินทุกบาทให้สมาชิกทุกท่านนะครับว่าใครโดนโกงผมจะรับผิดชอบให้ครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ต้องบอกว่าฟุตบอลมีให้ลุ้นกันตลอดสัปดาห์นี้เลยครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์รวมไปถึงวันจันทร์หน้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับที่แทงตามผมโชคดีเฮงๆรวยๆครับฝากเอาไว้ครับเอซีมิลานสำราญใจครับ